เดี๋ยว ค่อยติดโควิด เก้าสิบเก้าอยู่นะร้อยอยู่นะแซดนะ อ่ะ หกสิบเจ็ด สามหกจุดเจ็ด เก้า เก้าแซดเก้าเดี๋ยวนะอีดอกตอนแรกเก้าห้า ใช่ ทำ เอช ไอ นั่นแหละ สามหกจุดเจ็ดนะครับ เก้าสิบเก้า pulse rate แปดสิบสอง คือเจ็บคอมาก สรุปหมอโอติดโควิดแล้วนะ ได้มานั่งตรงที่ที่แบบดูดี พี่น้อง สิบวันคงได้ไลฟ์ยาวๆนะครับเมื่อวานเมื่อวานแบบ เมื่อวานเจ็บคอ แล้วก็ตรวจ เอ ที เค เองแล้วก็เน็กแล้วนะ วันนี้นะครับ confirm สองขีดอันนี้ตัวนี้ถูกอย.ด้วยนะครับ แซดเก้าสิบแปดนะ นี่อันนี้ดีอยู่นะครับเก้าแปดแล้วก็ วัด อันนี้กันนะ เป็นที่ที่คนไข้มานั่งนะครับ แต่ว่าวันนี้แพทย์หญิงได้มานั่ง ใส่หน้ากากสองชั้นละ เนี่ยเป็นคนที่ชอบเปิดหน้ากากบ่อยมากนะครับก็เลยแบบ คิดว่าน่าจะติดแต่ว่าตอนนี้มันติดเยอะกันแล้วครับ ไม่ตกเทรนด์นะครับ <laughs> เป็นหมอประจำ โควิดนะครับก็เลยแบบได้มาติดโควิด <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้าอาการดีเดี๋ยวมาช่วยพยาบาลนะครับ <laughs> เจ็บคอปวดเมื่อยตามตัวมาก สู้ๆครับน้องปาล์มครับมาเราสู้ด้วยกันนะครับตอนนี้ยุคใหม่ แพทย์ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับยิ้มสู้ยิ้มสู้ โอเค เดี๋ยวห้องแลบมา confirm ให้อีกรอบนะครับวันนี้ปวดตามตัวปวด ติดมาจากไหนหรอ คิดไม่ออกเลยอ่ะว่าจะติดคนไข้หรือติดกับ อ่าคุณหมอขอบคุณครับสู้ๆเดี๋ยววันนี้ไปช่วยงานตึก เอ ไอ เป็นเพราะว่าใส่ชุดมางามบ่เหรอจะไปงานแต่งครับก็เลยแบบตรวจ เอ ที เค เอง ดูรองเท้าก่อนครับ ใส่รองเท้าสวยอย่างดีครับเตรียมไปงานครับผมวันนี้ใส่ชุดขาวครับ นี่ดู นะครับ <laughs> หมอที่โรงพยาบาลเขาติดหมดแล้วจริงไหมใช่ครับน้ำสมเพิ่งติดรายแรกครับผมแต่ว่าคุณหมอโรงพยาบาลอื่นติดเยอะครับหมอโรงพยาบาลน้ำโรงพยาบาลอุดรก็ติดโควิด จนได้ refer อ่าโรคมะเร็งเด็กน้อยไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับเพราะว่าไม่มีหมอแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เพราะว่า เจ้าหน้าที่ติดโควิดกันนะครับวันนี้ความดันดีครับ sat เก้าสิบเก้าอยู่นะครับ ครับว่าจะกินอะไรกินข้าวกินลาบกินก้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะตรวจ confirm อีกรอบนะครับเป็นพี่ห้องแลบตรวจให้นะครับ ตรวจเองแล้วมันโพสต์นะครับ สองขีด เดี๋ยวก็หายครับผม <coughs> รับรองได้ไล่เพียพี่น้องดูแน่นอนครับพอดีบ้านพักก็นอนคนเดียวครับบ้านพักแพทย์ เพื่อนติดเมื่อวานค่ะหมอกินข้าวด้วยกันตอนเองตอนเองก็ลุ้นโอเคก็โอกาสติดน้อยอยู่ครับแต่ว่าติดติดได้นะครับหมอโอติดโควิดใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับสู้ๆเพิ่งเข้ามาดูครับผมคุณหมอติดแล้วนะนี่ตรวจเมื่อกี้นะครับ สองขีดนะครับกำลังกระตุ้น S Activate เอช ไอ Home Isolation ตัวเองนะครับแต่ว่าถ้ามีแบบเคสยุ่งก็อาจจะแบบขอพยาบาลไปช่วยข้างในนะครับหมายถึงว่าไปช่วยเคส เราเราติดอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องกลัวละทีเนี้ย นะครับ อย่างแทงน้ำเกลืออย่างเงี้ยครับอาจจะช่วยได้ใส่ท่ออย่างเงี้ยครับอาจจะช่วยได้นะครับ สวัสดีครับแพทย์หญิงดูแลตัวเองด้วยขอบคุณครับ มเหสีทรงประชวรแม่เพคะพระองค์ ประชวรอ่าพระอาการติดโควิดเจ้าค่ะเจ็บคอมากครับคือน้ำลายแล้วเจ็บ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่การ น้องไม่ไหวแล้วครับ ปวดหัวแล้วก็แบบเจ็บคอน้ำมูกเมื่อวานน้ำมูกมีหน้าหรอน้ำมูกแบบเมื่อวานนะปกตินะภูมิแพ้ต้องน้ำมูกหยุดไหลนะเมื่อวานแบบไม่หยุดอ่ะ แต่เมื่อวานตรวจแล้วหนึ่งขีดนะ แต่ว่าเอาเอาขีดไปทิ้งเร็วหรือเปล่าไม่แน่ใจมันเลยขึ้น <laughs> confirm นะคะ อันนี้
เอาถิ่มนะอันนี้ควรมันอยู่ใส่
นนนนจะรังเกียจเพื่อนไม่ได้นะนน
ไม่ได้หรอกเพื่อนก็ขอรังเกียจนิดนึงขนาดคนอื่นเพื่อนก็ยังรังเกียจเลย
อันนี้ภาษาอะไรเนาะพยาบาลจะมาใกล้ฉัน
ใช่
เข้าตู้ก่อนนะครับ อ๋อ
อันนี้รีวิวเรื่องจริงผ่านจอ
นี่คือเรื่องจริงผ่านจอนะครับได้มาเดินใน station เนี่ยตรงนั้นเป็นที่นั่งคนไข้แล้วตัวเองได้ไปนั่งแล้วนะครับ
โอ้อันนี้ไม่ใช่ acting นะอันนี้เรียลลิตี้
อันนี้ ตัวจะแสดงจริงหมอเกมเหรอครับใช่ครับ
รอก่อนนะ
เออ
พอกำลังมา
นี่ขั้นตอนนะคะถ้าเป็นคนไข้โควิดนะคะหรือเป็นเสี่ยงนะคะขั้นตอนแรกมานั่งถึงปุ๊บก็คือล้างมือนะครับ อันนี้บอกวิธีนะครับหนึ่งล้างมือนะครับนี่ตัวแสดงจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทน
โอ้คอนเทนต์นี้แหละเธอฉันว่าต้องมีคนกดไลค์เยอะแน่
<laughs> นี่เช็ดมือฮูฮูฮูนะครับ นี่ เกือบแม่นคัตเตอร์งานแต่งคุณหมอแล้วแม่นครับผมจะไปงานแต่ง
โอ้ ผู้ใดเป็นไพ่ลิสคอนแทคแน่ล่ะ
จากนั้นนะครับก็หยิบนะครับ พี ซี อาร์ และ Rapid Test อันนี้ตรวจ พี ซี อาร์ confirm นะครับเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับสาธิตการติดจริงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีประกันไว้อยู่นะครับเดี๋ยวก็เลยทำตัวนี้นะครับแต่ว่าเพื่อนอาจจะได้เสียเงินเองนะเนี่ยนี่ อันนี้นะครับ Rapid Test นะครับ เตรียมไว้นะครับก็เปิด เก็บอันนี้ไว้ให้คุณคุณหมอเขานะครับ จะเป็นเจ้าที่ห้องแลบมาช่วยตรวจให้นะครับ confirm นี่แล้วก็เปิดเบอร์อย่างนี้ไว้นะครับ อ๋อแพทย์หญิงแบบ นะครับนั่งรอก่อนนะครับ
โอ้ฉันลืมถามเธอว่าเธอมีอาการไหม
เจ็บคอแล้วก็ปวดตามตัวมาก
หรอ
เออ
มีไข้ไหม
กินยาพาราเมื่อวาน
เพิ่งเป็นวันไหน
อะไรนะ
เป็นวันไหนเมื่อวาน
เป็นเมื่อวานตอนเมื่อวานตอนเลิกคลินิก
เจ็บคอปวดตามตัวเป็นวันหนึ่งอย่างอื่นไม่มีใช่ไหม
เออใช่ ไม่มีไม่หอบสวัสดี
เจ้าเนี่ยข่อยท่านได้เตรียมกล้องจากบ้านแล้วแท้
อ้าวมาเลยมาขอหยิบให้ นะคะ ถ้าแบบยกกล่องนะคะ คุณภาระสาขอบคุณคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
นี่ค่ะคนไข้
เมื่อยหลาย
โอ้ยเอามาจะใส่เลย
จากยังมาจะไปเอื่อยออกมาแต่ใส่เพื่อใส่ถุงมือให้ ไงก้านอยู่นี่โน่น มาหยิบก้านให้หน่อย <laughs> จริงๆก็ได้อยู่นะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวพี่เอาหยิบก้านตัวนี้ให้หน่อย
อันนี้ป่ะ
ก้านมันหักอันนึง
เอาสักสิบก้านไหม
โอ้มันหักอันนึง
มันทำหักมันทำหัก
อ่า
เอาก้านแข็งๆไหมอ่ะ
เอาขั้นใหญ่ๆ
เอาก้านใหญ่ๆ อุ้ยลืมถ่ายรูปว่ะ
นั่นนั่นนั่น
น้องพรอย่าเพิ่งเอาออกนะ
น้องพรอย่าเพิ่งเอาออกน้องนุ่นนะ
พรอย่าเพิ่งเอาออกหมุนนานๆถ่ายรูป
เดี๋ยวออกเลยยายนวล
อ๋อเดี๋ยวเพิ่งเอาออกเอาไว้นานนะ
พอแล้ว อย่าแกล้งฉัน อย่าแกล้งฉัน
เอามาอีกคู่หนึงอยู่
เออตายแล้วลืมหยิบกล้องมาเนาะคือสู
ฉันไลฟ์อยู่เดี๋ยวฉันจะเป็นครอปหน้าจอให้หรอกอืมไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นน่ะ
เอาเหรอ เอามีอาการอะไรไหมหมอโอ
น้ำมูกเยอะมากครับน้ำมูกแล้วเจ็บคอ
อันนี้พอไอ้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 จมูกอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เออบัดนี้สูกูลงเลยน้ำได้บัดนี้
มาแล้วมา
อุ้ยอีห่าโอแหมเป็นตาสังแท้อีนี่นี่
ยังไม่ได้ควรเลย
ไม่ พรจับคอมันไว้แท้แม่
มาติดแล้วล่ะมึงมาติดแล้วล่ะเพราะกูกูแค่น้ำมูกกูก็ติดแล้วตอนเนี้ย
แต่มันเป็นตาสังแหมยายมันไม่ให้ความร่วมมือแหม มันมันไม่ให้ความร่วมมือเหมือนมันดึงหัวออกแหม เฮ้ย โอ้ไม่สู เธอแล้วหมอภูก็บอกว่ามัน
น้ำตากูไหล
false positive เยอะเอาแล้วที่คนอื่นไม่เห็น confirm สักคนคือคืองงมาก โอ้ยน่าสงสารอ่ะโอ้
น้ำตาไหล
ดูสิ คนไข้เหยียบถังขยะนะคะเหยียบฝาถังขยะ เธอทำไมเพื่อนติดแล้วเราหัวเราะอ่ะ
ไม่ได้นะนู่นนู่นจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ
เธอทำไมฉันเป็นแบบนี้
อย่านะอย่านะ
ต้องขอบคุณน้องพรมากคือที่จริงแล้ววันนี้แพทย์เวรก็ต้องมาเป็นคนมาทำแต่ว่า
ซึ่งแพทย์เวรก็คือคนนี้นะ แพทย์เวรต้องเป็นคนมาทำนะคะแต่แพทย์เวรเป็นคนนี้
แล้วจะให้เพื่อนสาวทำให้เพื่อนสาวก็เออกลัวกลัวแหย่ไม่ถูกรู
เชื่อไม่น่ารอดนะ เพราะมีอาการด้วยไง
เออใช่อยู่
เอาถุงมือมาเดี๋ยวพี่เอง
แล้วแม่อ่ะได้มาใกล้เธอโอ๊ย
ไม่
เออ
ที่บ้านมีคนอะไรไหม
ยายนวยอ่ะ
อะไรนะ
มีคนเสี่ยงด้วยไหม
ฮะ
แล้วที่ยังยายนวยเสียงบอ
ไม่ไม่เพราะพี่เข้าไปเมื่อวานพี่ก็เข้าห้องพี่เลยแล้วก็หลับเลย
ต่างคนต่างอยู่ใช่ไหม
อยู่ตอนเขาจะอยู่
เออเออ
ออกมาฉีดตอนตีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวรอก็รอให้แม่ เอ ที เค แล้วค่อยตามแนวทางเธอแล้วกัน
บอกอยู่บอกอยู่ ไม่ไม่เอาเข้ามาแบบนี้นะเพราะว่าให้ทำเอง
แต่ว่าของเธอเนี่ยเธอแล้วทีนี้ใคร
พี่โอใส่คนละกล่องอ่ะสีแดงใส่กล่องนี้
โอ๊ยลงกล่องค่ะ
จะอะไรยังไงอ่ะโอ
จ้ะสีแดงใส่กล่องนี้
โอ้แล้วทีนี้อะไรยังไงดี เธอก็กลับบ้านนะ
เราเราจะไปวอร์ดเราจะไปวอร์ด
เธอออเดอร์ไหม เธอจะ admit เหรอ
ไม่ไม่เราจะไปดูคนไข้แป๊บหนึ่ง พอดีเราอยู่เวร
เอาอีนี่แหม มันจะไปได้ยังไง
เอา ก็เข้าไปดูข้างในแหมถ้าผลออกเนี่ยถ้าผลออกจะเข้าไปเลยเนี่ยก็ว่าเป็นไงจะไปดูคนไข้หอบไม่หอบไงแล้วก็จะได้สบายใจไม่ต้องใส่ท่อ มันมีเคสหนึ่งจะ discharge เป็นจะ discharge ได้ไหมไง
มันไปได้อยู่เหรอ
อะไรนะ
มึงไปได้อยู่เหรอมึงควรให้คนอื่นดูต่อไหมอ่ะ
ก็ไปก็ติดแล้วเนี่ย
เอ้า กูไม่ได้ห่วงมึงนะ
ห่วงคนไข้เหรอ
เออ
Thank you
ไม่ใคร มันต้องมีคนไปขึ้นเวรแทนเธอสิ
โอเค
เอาเอากล่องนี้ออกไปข้างนอก
เธองั้นเราโทรหาพี่ดาวแล้วกัน
ไม่ไม่พี่ดาวบอกอยู่ว่าถ้าเราขึ้นไหวให้เราขึ้นเพราะเป็นออนไลน์ไง
อ๋อ
เออโทรถามโทรอะไรได้อยู่
เหรอ
เออ
แล้วเคสเธอนี่เธอออเดอร์มาแล้วกันนะ
เออเคสฉัน
เคสเธอ
เออ
เออเราจะได้เอารีบเอายาให้ไง ให้เอาไหมฟาวีอ่ะ
เอาเอาฟาวีด้วยเพราะว่าเจ็บคอ
กี่วัน
เพราะฉันเป็นตับอักเสบด้วยจะขอเจาะลิเวอร์ด้วย
เออเออ
เดี๋ยวเจาะเลือดเจาะที่ไหนตัวนี้เนาะ
เออเออถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องพลอย
ให้น้องพรเจาะให้ก่อน ติดจริงๆครับ เคยเป็น Hep C นะครับเดี๋ยวก็เลยแบบขอเจาะเลือดก่อน เพราะเพิ่งรักษากับอาจารย์ ที่อุดรก็เลยแบบย่านแบบว่า กินฟาวิแล้วตับวายนะครับ <laughs> ประเด็นคือแพทย์มีโรคประจำตัว
มามามาเดี๋ยวกูเจาะให้ แต่มันไม่มีผิวอ่ะ ต้องไปเอาผิวอ่ะ
แพทย์จะเจาะเลือดนะครับ เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวขอเจาะเลือดเจาะอะไร activate ตัวเองก่อนนะครับแล้วก็สรุปทำ เอช ไอ Home Isolation นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ